สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่กันนะคะ มาฟังกันว่าความลับในใจของเขา เขากำลังคิดอะไร มีอะไรที่เขาอยากบอกกับคุณ หรือสิ่งที่คุณควรที่จะได้ทราบนะคะ โอเคนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้าชมคลิปนี้ และคนในความสัมพันธ์ของคุณ ความลับในใจเขา เขากำลังคิดอะไรอยู่ จำกัดเวลาอยู่หน้าจอนะคะ อาจจะอยากให้คุณพักผ่อนพักสายตานะคะ พูดจาดีๆกับคนอื่น การพูดจาดีๆ การสื่อสารด้วยความจริงใจ พูดความจริงในใจ หรือว่าการเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ อยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้นนะคะ แล้วก็สื่อสารกับผู้อื่นมากขึ้นนะคะ ระบายความกลัวและความกังวลของคุณ เขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าเขาเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ เขาอยากให้คุณรู้ว่าการที่คุณมีเขาอยู่ข้างๆนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณก็ตาม เขาพร้อมที่จะเป็นผู้ฟังที่ดี อยากจะเป็นคนที่คุณนั้นไว้ใจได้ คุณสามารถเชื่อใจเขาได้ เขาอยากจะให้คุณสบายใจนะ โอบกอดเอกลักษณ์ของคุณ หรือการที่คุณเป็นตัวเองแบบนี้ล่ะค่ะนะคะ เป็นคนที่น่ารักที่สุดแล้วนะคะสำหรับเขานะคะ ให้คุณพูดออกมานะ ไพ่ใบนี้บอกว่าทำอะไรเงียบๆก็อาจจะอยากให้คุณนั้นอยู่ในมุมที่สงบแบบนั้นก็ได้ ใต้สำรับค่ะ กอดใครสักคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันไพ่ข้อความที่เป็นข้อความเป็นประโยคเลยนะ เรามาดูกันนะคะ ความลับในใจของเขาในตอนนี้เขากำลังคิดอะไร อยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่ใบแรก Will you help me? คุณจะช่วยฉันได้ไหม การช่วยเหลือกัน การพึ่งพาอาศัยกันและกัน ไพ่ใบต่อไปค่ะ ฉันคิดถึงคุณแต่ฉันไม่มีเวลาในตอนนี้ ฉันฝันที่จะมีอนาคตร่วมกันกับคุณ รักของเรานั้นเป็นนิรันดร์ คุณได้ยินเสียงฉันไหม ได้ยินฉันกระซิบเรียกชื่อคุณไหม คุณต้องอดทนอีกหน่อยนะ ฉันต้องการคุณ ฉันอยากจะหลับไปข้างๆคุณ ความรักของเราจะไม่มีวันสิ้นสุด ฉันต้องการให้คุณช่วย ใบเปิดและใบปิดเป็นในเรื่องของการขอความช่วยเหลือค่ะนะคะ ใบที่1และใบที่10นะ เขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ใต้สำรับ I miss you ฉันคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็ใต้ของใต้สำรับ ความรักที่ฉันมีต่อคุณนั้นแข็งแกร่งกว่าที่เคย ความรักที่เข้มแข็ง ความรักที่แข็งแกร่ง เรามาดูกันค่ะ ว่าในตอนนี้คนที่เข้าชมคลิปนี้นะ ความลับในใจเขา เขากำลังคิดอะไร คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ พลังงานของ King of Wands คนที่อยากจะ take action การ take action การบุกตะลุย คนที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน โฟกัสในเรื่องของการงานเต็มที่เลยนะคะ ก็อยู่ในช่วงของปลายปีเนาะ อาจจะเป็นช่วงที่เขาต้องการที่จะทำงานให้บรรลุเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นการ take action คนนี้เป็นคนที่มีความขยันมากๆเลย เวลาทำงานเนี่ยจะตั้งใจทำ มี passion ในการทำงานนะคะ เพราะอยากจะเดินทางใช่เลยนะ เหมือนเป็นการทำงานเพื่อได้เป็นอิสระน่ะนะคะ อาจจะชอบที่จะทำอะไรแบบไม่มีสิ่งที่ค้างคานะ ทำให้บรรลุเป้าหมายทำให้สำเร็จนะ แล้วก็จะเป็นอิสระ เนี่ยลักษณะของคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ ตัวเขาน่ะเวลาทำงานเนี่ยทำจริงจัง และเวลาจะเที่ยวเล่นหรือถึงเวลาที่เป็นวันหยุดพักผ่อน ก็จะจริงจังเหมือนกัน work hard play hard เป็นเช่นนั้นนะคะ ความหวงแหน มีความหวงแหนความสัมพันธ์นี้มากๆ เขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าสิ่งที่เขาทำไปทุกอย่างนั้นเพื่อที่จะได้มีเวลาอยู่กับคุณให้มากขึ้นนะคะ สถานการณ์ของคนที่เขารู้สึกหวงแหนความสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะเป็นการหึงหวงเลยก็ได้นะ ไพ่เดทค่ะ การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ หลังไพ่จะมีเดอะซันนะ มีพระอาทิตย์ขึ้นมาด้วยนะคะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งอดีต มีเกณฑ์ในเรื่องเก่าๆกำลังจะจบลงนะคะ ในเรื่องของการงาน เรื่องงานที่หนักเหนื่อย เขากำลังจะได้รับอิสระค่ะนะ สิ่งที่จะจบลง การเริ่มต้นใหม่และการเดินทางกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สองดาบการตัดสินใจ ที่ผ่านมาคนคนนี้เขามีในเรื่องของการตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในตอนนี้หากคุณทั้งคู่มีประเด็นมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกัน หากมีการทะเลาะกันหรือการไม่เข้าใจมีในเรื่องของคำพูดที่อาจจะสื่อสารกันแล้วทำให้เกิดประเด็นเป็นปัญหาทะเลาะกันเนี่ยนะคะ เขาอาจจะฝากบอกคุณด้วยก็ได้นะว่าบางครั้งนะคะ เขาอยากให้คุณนั้นประนีประนอมกับเขาสักหน่อยหนึ่งนะคะ ใจดีกับเขาสักหน่อยหนึ่งนะ The Hermit ค่ะ คุณอาจจะมีในเรื่องของความไม่เข้าใจเนาะ จนตอนนี้ต่างคนต่างเงียบกันไป The Hermit เป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีกันนะคะ Death เป็นไพ่ของชาวพิจิกนะ คุณทะเลาะกันเรื่องหึงหวงอะเนี่ย ความหึงหวง ความหวงแหน บางครั้งบางทีคุณอาจจะเลือกที่จะตัดจบความสัมพันธ์นี้ไป ต่างคนต่างเป็นอิสระ ในตอนนี้อาจจะไม่ได้มี commitment อะไรกัน ส่วนเขาก็โฟกัสในเรื่องของการงานเต็มที่นะคะ แต่ถึงจะเงียบกันไป ถึงจะไม่มีการพูดคุย communication การสื่อสารกัน แต่เขายังหวงแหนความสัมพันธ์นี้นะคะ และเขาก็ยังส่องคุณด้วยนะ การตามง้อการขอความรักค่ะ รักครั้งนี้นะคะ ไม่มีทางจบลง สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณความลับในใจก็คือ เขาทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่อยากจะให้ตัวเองนั้นได้เป็นอิสระได้มีเวลาอยู่กับคุณ จริงๆแล้วการที่คนคนหนึ่งเนี่ยทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนะก็อาจจะเป็นความรักที่เป็นรักแบบผู้ใหญ่อะนะรักที่มีความรับผิดชอบนะคะไพ่ใบนี้หากคุณมีประเด็นอะไรเนี่ยคนคนนี้เขาเลือกที่จะง้อคุณนะคะเขาจะไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป Two of Cups เนี่ย ความคิดที่เขาซ่อนไว้สำหรับคุณนะคุณคือคู่ของเขาไพ่ Two of Cups เป็นไพ่ของ Soul Connection เป็นคู่ทางจิตวิญญาณเขารู้สึกถึงคุณได้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่กับเขา บางครั้งบางทีการที่คุณกับเขาทะเลาะกันนะคะอาจจะเป็นการที่คุณแสดงเจตจำนงออกมาว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรเป็นเรื่องของคุณพูดความจริงออกไปข้างในนะคะแต่ก็เป็นความจริงที่บางครั้งก็อาจจะทำร้ายจิตใจเขานะคะการเป็นตัวของตัวเองถามว่าเรื่องจริงของความรักการที่อยู่กับความจริงน่ะก็ ต้องรับได้รับให้ได้นะคะกับตัวตนของคนรักแต่ในเรื่องของการปราณีประนอมการพูดจากันด้วยการถ้อยทีถ้อยอาศัยก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะในความสัมพันธ์เพราะบางครั้งคำพูดที่พูดไปแล้วเนี่ยพูดด้วยอารมณ์นะคะก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่ฟังเนี่ยเสียความรู้สึกแล้วบางครั้งอาจจะทำให้เป็นปมปัญหาที่สะสม ไปเรื่อยๆนะคะจนบางครั้งมองข้ามไป แล้ววันหนึ่งอาจจะเกิดเป็นปัญหาใหญ่ได้นะคะคลิปนี้นะคะเป็นพลังงานของคนที่มีประเด็นปัญหาทะเลาะกันแล้วเขาอาจจะอยากให้คุณนั้นอยู่ในช่วงเวลาของการทบทวนการกระทำคำพูดแล้วก็ความคิดการสื่อสารอะไรต่างๆที่ออกมานะคะอยากจะให้เข้าอกเข้าใจกันนะเขารักคุณนะคะ เนี่ยการสื่อสารไพ่ออกมาชัดเจนเลยค่ะในตอนนี้คนที่ฟังคลิปนี้นะคะคุณต้องคุยกัน ถึงจะเงียบกันไปเดี๋ยวคุณรอได้เลยคนคนนี้เดี๋ยวเขาจะทักคุณมาจะมีการติดต่อสื่อสารมา8ไม้เท้าคือ communication นะคะเงียบกันไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยคุณมีประเด็นกันพอคุณเถียงกันคุณทะเลาะกันเสร็จแล้วคุณก็ไม่ได้ง้อกันด้วยคุณก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะคะอาจจะมีในเรื่องของคำพูดนะที่จะต้องให้อภัยกันนะคะและจะต้องมีการขอโทษกันแน่นอนนะเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะคะไพ่ใบนี้ก็คือการขอความรักได้ด้วยนะคะเรามาดูกันนะว่าความลับในใจเขาที่มีต่อคุณนั้นจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวจะมาขยายดูไพ่แต่ละใบค่ะ King of Wands อยากบอกอะไรไพ่ King of Wands ค่ะ Two of Pentacles Two of Pentacles คือความคิดลังเลสับสนหรือการวนไปวนมาการคิดไม่ตกหรือการที่เขารู้สึกว่าเขาไม่รู้จะ balance ความสัมพันธ์นี้ยังไงเขาอยากที่จะทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็การงานไปด้วยกันได้ตัวเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณในตอนนี้แต่สิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้เลยคือสามเหรียญนี่นะคะเขากำลังวางแผนในเรื่องของการสร้างครอบครัววางแผนการสร้างอนาคตที่ดีกับคุณและเขากำลังตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่เนี่ยมีเกณฑ์นะคะที่คุณกับเขาจะได้พบเจอกันในวันหยุดนี่นะคะนี่คือไพ่ของงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลอง3ถ้วยนะคะงานปาร์ตี้รื่นเริงต่างๆนะคะ นะเขากำลังที่จะ balance ชีวิตเขาให้ลงตัวนะคะ ในเรื่องของการเตรียมตัวสร้างครอบครัว แล้วก็การพบเจอกับคุณการใช้เวลาว่างร่วมกันกับคุณ The Fool อยากบอกอะไรค่ะไพ่ The Fool ในตอนนี้เหมือนคุณปลดปล่อยกันไปแล้ว คุณอาจจะรู้สึกว่าเขากับคุณนั้นต่างคนต่างเป็นอิสระ ความสัมพันธ์ที่ commitment ยังไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวจะได้มีการเริ่มต้นใหม่กัน คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้า เขาต้องการปกป้องความสัมพันธ์นี้ค่ะ ยังไงก็จะได้เริ่มต้นใหม่กันแน่นอน ความลับในใจเขาคือเขาไม่อยากเงียบอยู่อย่างนี้ แต่เขาพูดไปเขาก็จะทะเลาะกับคุณเปล่าๆ ในตอนนี้อาจจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ของคุณที่ อาจจะไม่ฟังเขา คุณอาจจะมีความดื้อนะคะ ในช่วงนี้นะอาจจะมีในเรื่องของความคิดมากในเรื่องการหึงหวงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการพูดจาการสื่อสาร บางครั้งเขาน้อยใจคุณนะ แต่เขาอยากให้คุณรู้นะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้เขาจะปกป้องเอาไว้นะ เขาจะไม่ยอมสูญเสียไปนี่แหละ เพราะว่าสี่เหรียญก็คือความหวงแหนด้วย แล้วเก้าไม้เท้าก็คือการปกป้องนะคะ คนที่จบไปนี่แหละค่ะ คนที่มีประเด็นกันเนี่ยแหละนะ เดี๋ยวคุณจะต้องได้สื่อสารกันแน่นอน สำคัญหลักใหญ่ใจความเลยนะคะ ขอให้คุณมองคนรัก เป็นคนรักเขาไม่ใช่ศัตรูของคุณ นะคะ นะ ถ้าคุณเจอใครสักคนที่เขาเป็นโลกทั้งใบของคุณนะ คุณก็รักษาเขาไว้นะคะ วันหนึ่งแล้วคุณจะไม่ต้องเสียใจทีหลังเรื่องที่คุณทำได้แต่คุณไม่ได้ทำนะคะ นะ ถ้าคุณเจอเรื่องที่คุณควบคุมไม่ได้ มี2อย่างที่คุณพอจะทำได้นั่นก็คือการปล่อยไป แล้ว2ก็คือการอยู่กับสิ่งนั้นด้วยความเข้าใจ ในแบบที่คุณทุกข์ใจน้อยที่สุด เพราะในโลกนี้นะคะ มีหลายอย่างเลยที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา แม้เราจะทำเต็มที่แค่ไหน ทำดีที่สุดเท่าไหร่ ก็ต้องยอมรับความจริงว่าสิ่งที่ควบคุมได้ก็คือตัวเราเอง ส่วนเรื่องคนอื่นๆนั้นนะคะ คุณไปควบคุมเขาไม่ได้ เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไม่ได้ ทำได้แค่หวังดีแล้วช่วยเหลือในบางครั้งนะคะ แต่คุณต้องไม่ทุกข์ใจมากเกินไป กับสิ่งที่คุณพยายามแล้ว แต่ผลลัพธ์มันได้เท่านั้นจริงๆอ่ะ อย่างน้อยคุณก็ทำเต็มที่กับทุกอย่างแล้วในตอนที่คุณสามารถจะทำได้ เพื่อวันหนึ่งนะคะ คุณจะไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังกับสิ่งที่ ในตอนนั้นคุณทำได้แต่คุณไม่ทำ ถ้าคุณเอาแต่จะทะเลาะกันนะคะ หรือว่าเพ่งโทษกัน เอาชนะกัน สุดท้ายแล้วเนี่ย คนรักของคุณนะเขาไม่ได้หยุดรักคุณหรอกนะ แต่คำพูดของคุณน่ะ อาจจะทำให้เขานั้นหยุดรักตัวเขาเอง ความสัมพันธ์นั้นยิ่งแย่ลงนะคะ นะ เขาเลือกที่จะเงียบไป เลือกที่จะไม่พูด ไม่อะไร ไม่อยากทะเลาะอะค่ะ เขาไม่อยากที่จะถกเถียงอะไรกับคุณอีกแล้วอะนะคะ นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่สี่เหรียญอยากบอกอะไร ไพ่สี่เหรียญ หนึ่งถ้วยเนี่ย เขารักคุณนะคะ คุณเป็นที่รักของเขาเลยนะคะ ในตอนนี้มีความรู้สึกที่หนักหนาสาหัสหนักหน่วงมากเลยนะ ความใจดี ความสมดุล เขาอยากให้คุณปรับตัวเพื่อเขาบ้าง นะคะนะบางทีแล้วความรักที่จะต้องพบเจอกันคนละครึ่งทางนั่นแหละนะคะ ครึ่งทางที่เป็นครึ่งทางจริงๆนะ ไม่ใช่ครึ่งทางที่หน้าบ้านของคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่เดทกัน ไพ่เดทอยากบอกอะไรคะไพ่เดท คนที่จบไปเรื่องราวเก่าๆ สิ่งที่กำลังจะจบดูสิคะเนี่ยไพ่การตามง้อ เขารักคุณจริงๆ เขาจะตามง้อคุณค่ะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาคือเขาอยากให้คุณนั้นพูดจาดีกับเขาเข้าใจเขาแล้วไม่ชวนทะเลาะ บางครั้งเขาทำงานหนักเขาทำงานเหนื่อยนะคะเนี่ยไพ่ตัวตน King of Wands กับไพ่ใบนี้10ไม้เท้าการทำงานหนัก คนนี้เขาตั้งใจทำงานจริงๆทำแต่งานแล้วไม่มีเรื่องอะไรปิดบังซ่อนเร้นเลย ไพ่ดาบที่มีก็คือการตัดสินใจที่ไม่แน่นอนกับในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกัน นะ ดังนั้นแล้วอ่ะคนคนนี้เขารักคุณนะคะหนึ่งถ้วยรักคุณจริงๆ แต่ถ้ารักแล้วแต่ยังจะต้องทะเลาะกันในเรื่องของการงานก็หนักเหนื่อยด้วยนะ บางทีต่อให้รักแค่ไหนนะคะ เหนื่อยกายยังก็ไม่เท่าเหนื่อยใจนะคะ ขอให้ดูแลใจกันดีๆเนี่ย The Strength เห็นไหมคะ Strength ไพ่ของชาวสิงห์ เขารักคุณมั่นคง เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขานั้นมีความรักให้คุณนั้นไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ เดี๋ยวจะมีการได้พูดคุยกัน ไพ่ตามง้อเนี่ย 100%นะคะ จะมีการกลับมาง้อของคู่ที่มีปัญหามีประเด็น สองดาบอยากบอกอะไร Queen of Cup คุณเป็นที่รักเขารักคุณมากๆเลยค่ะ สี่ดาบ หยุดตรงนี้ที่คุณแล้วไม่ไปไหนแล้ว เนี่ยเขาอยากไปเที่ยวกับคุณนะ เป็นเรื่องของการพักผ่อน vacation เนี่ย เห็นไหมคะ10ไม้เท้าขออภัยนะ10ถ้วยอ่ะน่ะ10ถ้วยเลยนะคะ เขารักคุณ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ เนี่ย หรือคนที่คุณเคยเป็นครอบครัวกันเนี่ย เขาต้องการสร้างครอบครัวกับคุณ หยุดอยู่ที่คุณไม่อยากทะเลาะกับคุณอีกแล้วอะนะคะ อยากจะให้ครอบครัวมีความสุข Five of Swords อยากบอกอะไรคะ คุณมีปัญหากันเรื่องอะไร Chariot เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง ไพ่ Chariot เป็นไพ่ของชาวกรกฎนะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณจะต้องเดินทางบ่อยๆนะทำให้คุณน้อยใจนะคะ โอ้อย่าน้อยใจนะ ดูสิไพ่ความน้อยใจออกมา นี่คุณน้อยใจเขาที่เขาไม่มีเวลาให้คุณแต่ดูพลังงานของคู่รักคุณสิคะ เขาโฟกัสเรื่องของความสำเร็จในชีวิตนะ ไม่ได้มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเลยนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ในตอนนี้พลังงานของคนที่ฟังคลิปนี้ขอให้คุณนั้น โฟกัสอยู่กับพลังงานของตัวเองแล้วก็มุมมองที่เป็นบวกนะคะจำกัดเวลาอยู่หน้าจอพูดดีๆกับผู้อื่น ระบายความกลัวและความกังวลของคุณออกมา แล้วให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองโอบกอดเอกลักษณ์ของคุณทำอะไรอยู่เงียบๆนะคะ หรืออาจจะหาอะไรทำที่เป็นการดึงพลังงานโฟกัสคุณไปที่สิ่งอื่น อ่านหนังสือก็ได้นะคะ หรือทำอะไรที่เป็นงานอดิเรกการปลูกต้นไม้อะไรเช่นนั้นนะคะ หรือนะคะถ้าไม่ถนัดแบบนั้นก็อาจจะกอดใครสักคนหนึ่งหรือเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้ หรือเพื่อนของคุณหรือคนที่คุณรักนะคะ การกอดนั้นจะช่วยเยียวยาได้เช่นกันนะคะ เรามาดูกัน The Hermit อยากบอกอะไร The Hermit อยากบอกอะไรคะ สองไม้เท้าเขารอคอยที่จะได้เดินทางมาหาคุณแล้วก็รอคอยในเรื่องของการสื่อสารนะคะรอคอยในเรื่องของการสื่อสารให้ถูกต้อง นะคะการสื่อสารที่ถูกต้องคือการพูดคุยที่เป็นผู้ใหญ่นะพูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะนะคะสิ่งที่ควรมีในตอนนี้เลยนะคะก็คือสุขภาพจิตที่ดีและความสุขบางสิ่งเปลืองพื้นที่หัวใจแล้วมันบั่นทอนความสุขก็ทิ้งไปค่ะบางสิ่งที่ไม่จำเป็นมีแล้วทำให้เศร้าก็ทิ้งไปทิ้งสิ่งที่ทำให้คุณเป็นทุกข์แต่เก็บเกี่ยวบทเรียนจากสิ่งนั้นแล้วใช้เวลาที่เหลือกับสิ่งที่ทำให้คุณยิ้มได้เพราะนั่นคือวิธีที่จะแสดงว่าคุณปรารถนาดีต่อตัวเองเลือกให้คุณค่ากับความสุขมากกว่าความทุกข์นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักตัวเองมากพอความรักดีๆก็จะก่อตัวขึ้นนะคะแล้วคุณก็จะส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านั้นความรู้สึกเหล่านั้นให้กับผู้รับได้อย่างลึกซึ้งที่สุดเลยนะชีวิตคู่คือการประคับประคองกันค่ะนะ ความน่ากลัวของอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยคุณรู้ไหมว่าคืออะไรนะลองฟังคตินี้ดูนะคะเป็นคำสั้นๆเองเนาะ อย่าขายบ้านของคุณเพื่อไปนอนโรงแรมเพียงหนึ่งคืน นะคะ คุณรู้ดีนะว่าความหมายไม่ได้หมายถึง โรงแรมหรือบ้านแต่หมายถึงการที่คุณนั้นจะยอมเสียความรักที่ดีไปเพียงเพื่ออารมณ์ชั่ววูบสิ่งที่เกิดขึ้นแบบชั่วคราวนะคะในเรื่องของอารมณ์ต้อง balance ให้ดีนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ และเนี่ยโอ้คนรักของคุณเขาตามง้อคุณสุดชีวิตเลยอะนะคะนะไพ่อัศวินถือเหรียญคือการตามง้อค่ะถึงจะช้าหน่อยแต่เขาจะง้อคุณเพราะอะไรรู้ไหมถึงได้ง้อช้าเขาทำงานหนักมากงานเขาหนักมากๆนะคะ Nine of Cups อยากบอกอะไรอัศวินถ้วยค่ะ Nine of Cups โอ้ The Emperor เนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งที่สูงนะคะทำงานเป็นเจ้าคนนายคนทำงานเป็นผู้บริหารเป็น CEO หรืออยู่ในตำแหน่งสูงๆหากอยู่ในองค์กรบริษัทก็มี คนที่อยู่ใต้อำนาจเขาที่เขาต้อง handle อะค่ะนะคะงานหนักนะเนี่ยในช่วงนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับกันและกันเนาะนะคะเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ง้อเก่งเท่าไหร่อาจจะไม่ใช่คนที่ช่างพูดช่างเจรจาแต่รับรองได้เลยเขาจะทำทุกๆวิถีทางเลยค่ะ The Magician เพื่อปรับความเข้าใจกับคุณ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขารู้จักพูดนะเขาไม่ใช่คนปากหวานแต่เขารู้ทางคุณนะเขารู้ว่าเขาจะพูดยังไงใช้วิธีไหนที่ทำให้คุณคืนดีกับเขาได้นะคะ10ดาบสิ้นสุดความเจ็บปวดนะในตอนนี้นะคะหากคุณกับเขานิ่งเงียบกันไปห่างกันไปเลิกกันไป ถึงเขาจะยังไม่ได้ง้อคุณในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเพื่อเขาอาจจะทิ้งเวลาให้คุณนั้นได้สงบสติอารมณ์แต่เดี๋ยวเขาจะทำนะคะสองถ้วยอยากบอกอะไรไพ่สองถ้วยค่ะ 5เหรียญ เขารู้สึกว่าในตอนนี้ก็อาจจะเป็นพลังงานของคุณที่ต้องการเรียกร้องความสนใจ ความขาดแคลนนะคะเนี่ยนี่คือความคิดนะคะเนาะการเรียกร้องความสนใจ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไปโฟกัสเรื่องงานมากเลย แล้วก็ไม่ค่อยสนใจคุณเนี่ย The Lover โอ้ความคิดนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการรู้สึกด้อยค่าตัวเอง การรู้สึกที่ว่าคนรักของคุณเขามีชีวิตที่มั่นคงต้องการความมั่นคง แล้วคุณก็อาจจะอยากได้ความรัก มากๆเลยนะในตอนนี้คุณจะต้องมีความเติบโตนะคะ เป็นผู้ใหญ่เนาะ รักแบบผู้ใหญ่นะคะ รักแบบเข้าใจกันนะคะ ความเข้าใจเป็นของขวัญที่ดีที่สุดเลย ในเรื่องของความรักนะคะเนาะ เรามาดูกันต่อ ไพ่8ไม้เท้าอยากบอกอะไรคะ ไพ่ Queen of Swords โอ้โห ในตอนนี้ดูเหมือนพลังงาน feminine ดุมากเลยอะนะ เป็นพลังงานของคนที่พร้อมจะหยุมหัวคนรักตลอดเวลาเลย <laughs> หรือเปล่าคะ ดูสิคะ Queen of Swords เนี่ยจริงจังมั่นคงจริงใจนะ แล้วตัวตนของคุณเนี่ย คนรักคุณมีเกณฑ์มากเลยนะคะ ว่าเขากลัวคุณเนี่ยเขาเป็นคนกลัวคนรักเนี่ยนะ คุณอาจจะข่มเขาได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการที่คุณข่มคนรักนั้นไม่ได้แปลว่าจะทำให้ความรักนั้นเป็นไปได้ในทิศทางที่คุณจะสามารถควบคุมนะคะ ต้องมีความน่ารักนะคะ ความรักที่อ่อนหวานน่ารักนะคะ อย่างนั้นจะดีกว่าเนาะ ในเรื่องของการสื่อสารอีกแล้วไพ่ของการสื่อสารออกมานะคะ จริงๆแล้วคุณก็รอคอยเขาแหละ ถึงคุณจะดุเขาถึงคุณจะพร้อมที่จะฟาดฟันกับเขา แต่ว่า สถานการณ์นี้คุณก็ดูรอคอยเขาอยู่นะคะ คุณก็รอคอยเขานะเนี่ยนะ7เหรียญ การเก็บเกี่ยวผลผลิตสิ่งที่ได้เคยทำลงไปนะคะ รออยู่รอดูว่าจะอย่างไร 9เหรียญค่ะ ไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ไพ่ของการเติมเต็มหัวใจตัวเอง ขอให้คุณได้รู้ไว้นะคะ ถึงตอนนี้นะคะ คุณกับเขาจะจบกันไปแล้ว มีเรื่องที่ทะเลาะกัน มีเรื่องของการบาดหมางใจกันยังไงก็แล้วแต่นะคะ เขาไม่มีทางยอมแพ้ กับความสัมพันธ์นี้ เขาไม่มีทางปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้หลุดมือไปค่ะ จริงๆ เพราะคุณเป็นที่รักของเขาเลยนะ ก็อยากให้คุณรู้นะคะว่าเขาตระหนักรู้ถึงคุณค่าของคุณนะคะ แล้วก็อยากให้คุณเข้าใจเขาให้มากขึ้นนะคะ คนคนนี้เขาทำงานหนักเหนื่อยมากๆเลยนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะ และนี่ก็คือความลับในใจเขาแล้วก็ความคิดของเขาที่มีในตอนนี้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะนะ สนใจดูดวงส่วนตัวคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ